อาหารวันหยุดจ้ะพี่น้องวันนี้มีเมนู วันนี้มีเมนูแกงสายบัวด้วยจ้ะพี่น้อง แกงใส่ อบๆแล้วค่ะ <laughs> คือหยังพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่นจะลอกหนังให้ออกเบิดแหละเนาะค่ะทุกคน ซื้อที่ตลาดมานะจ้าเราจะมาทำ
เนาะ
แกงสายบัวใส่กรอบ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 เนาะมื้อนี้เนาะ แซ่บๆเลยค่ะมื้อนี้ อาหารบ้านๆของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง
ไม่ใช่หมอ
เบิ่งใบแมงลักงามแห้งพี่น้อง เราจะทำการขัวก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เอามาขัวก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เอามาขัวให้มันเนื้อ <coughs> โอ้ย ได้กินก็คือสิแซ่บแล้วพี่น้องกินพริกขึ้นมาแล้วเนาะ
ไปโลตัสไปกินกบไปกินกบกบเขียดกบเขียด
อาหารวันหยุดพี่น้อง มื้อนี้สิแกงสายบัวใส่น่องกบเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มีแต่เนื้อเนาะค่ะพี่น้องให้เพิ่นลอกหนังออกเรียบร้อยเนาะค่ะ ตอนนี้เราก็ทำขัวก่อนเนาะขัวให้มันสุกแล้วเราก็สิใส่น้ำลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ขัวใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะให้มันมีความหอมให้มัน บ่ให้มันมีความคาวเนาะค่ะพี่น้อง ให้ความคาวมันออกเบิด ให้มีแต่กลิ่นหอมเนาะ
ถูกต้อง
เราก็จะ ขัวให้สุก ให้มันแห้งก่อนแล้วก็จะใส่น้ำลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เดือดแล้วเนาะค่ะทุกคน เดือดแล้วก็สิเอาน้ำลงไป เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มีความหอมขึ้นมาแล้วเนาะจ้ะทุกคนน่าอร่อยมากๆเลยในแกงสายบัว อันนี้เราก็จะเติมน้ำลงไปเนาะค่ะพี่น้อง
ก็เติมโก๊กก็พอเนาะ
ใส่น้ำลงไปแล้วก็
พอละ
ถ้าน้ำมันเดือดแล้วเราก็ จะใส่สายบัวลงเนาะค่ะแล้วก็ใบแมงลักลงนะจ๊ะ ให้เบิ่งพ่อครัวเด้อค่ะทุกคน พ่อครัวเด้ออันนี้ ทำกับข้าวให้กินเนาะค่ะทุกคน
โอ้โหป่า
พ่อครัวว่าปันเด้อค่ะพี่น้อง อ้าวพ่อเฒ่า เฒ่าก้านบัวนี่ บ้านเขาก็สิเอิ้นก้านบัวเนาะค่ะพี่น้องสายบัวโอ้ยหนักหนามมีหนามเนาะ มื้อนี้ก็ออกไปเฮ็ดข้างนอกเนาะค่ะทุกคน
โอ้ยมันเป็นไง
ออก ออกไปเฮ็ด อาชีพหนามเลย มันมีหนามเลยนะคะ ต้นไม้เขาก็งามงามจ้ะทุกคน
ใช่วิธีแบบให้มันยุบใจเหรอ
ตอนนี้ก็เอาสายบัวลงนะคะพี่น้อง พ่อใหญ่ข่อยเราเฮ็ดกับข้าวให้กินแซ่บเด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นเฮ็ดกินแซ่บเนาะค่ะพ่อใหญ่ข่อย
เสียเรื่องนัวหลาย
แซ่บใส่ผงนัวหลายแซ่บหลายเพิ่นว่า ถนัดแกงพี่น้อง ครัวข่อยก็สิรกแหน่เนาะมีระเบียงน้อยๆเนาะพี่น้อง ระเบียง อันนี้ก็คือจะเป็นสันสีเนาะพี่น้อง ระเบียงตากผ้าเฮ็ดกับข้าวโอ้ยเบิ่งเสือในตัวเดียว อยู่สันสี่จ้าสูงมากเลยค่ะทุกคน ได้กินหอมแล้วจ้า แต่แซ่บเนาะ บ่ได้กินแกงสายบัวเฮิงแหละ หากะยบพี่น้อง สายบัวหากะยบเนาะ คนบางคนก็กลืนน้ำลายลัดแหละพี่น้อง กลืนน้ำลายเอื้อกๆแหละพี่น้อง หอมมากๆเลยค่ะ อืม หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะพี่น้อง อืมน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน ใบเมืองรักเราก็ทันได้ใส่เนาะค่ะทุกคน โอ้ มามามาพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ แกงสายบัวยั่วๆ ใส่น้ำกบเอฟเอฟเนาะค่ะเนาะ แซ่บคือเก่าอาหารบ้านๆของเรา ขาดบ่ได้ ลืมบ่ลงอาหารบ้านเราเนาะกินได้ก็แซ่บคือเก่า ประเภทแกงประเภทอ่อมแซ่บเบิดพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะคะจบคลิปเพียงเท่านี้ละจ้า